FC เรื่อง ติดอยู่บนใต้หลังคาไปดูกันเลยค่ะ ชี้ตื่นชี้ ตื่น โอ้ยพี่คนจะหลับจะนอน วันนี้ ตอนนี้กี่โมงละ บ่าย วันนี้แกเรียนเว้ยพี่ วัน เมื่อวานนี้วันอะไร ศุกร์วันนี้วันอะไรเสาร์ หนูพักวันเสาร์ เอาเหรอ บ่ายสองเดี๋ยวปลุก โอเค โอ้ย ปิดให้มันนอนหลับสบายๆดีกว่า อุ้ย ตื่นแล้ว เอ้า จะลงไปด้านล่างเนี่ยพี่ พี่ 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 เสียงอะไรนะ เสียงชิเหรอ ว่าไง เปิดให้หน่อยหนูลงไปไม่ได้พี่เปิดแล้ว แต่มันก็หุบอะ งั้นโทรมาแล้วกันเค ฮัลโหลพี่ เดี๋ยวพี่ เรียกช่างมาให้ เร็วๆเลยนะ ได้ แชทหาแอนดีกว่า แอนวันนี้แก ว่างไหมอ่ะ พอดีฉันติดที่ บ้านใต้หลังคาแต่ฉันลงไปไม่ได้เพราะพี่ชาย เลยนะแอน เอาแอนตอบมาว่า ทำไมล่ะ เพราะว่า ฉันนอนอยู่ดีๆมันมาปลุก แต่ฉันจะลงไป มันล็อกบ้านใต้หลังคามันบอกว่าจะเรียกช่างมาให้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกมาตอนไหนล่ะแก เอ้ยตอบมาแล้วว่าอ๋อ ถ้าฉันลงไปได้ ฉันจะฆ่าพี่ชาย เอาไปแบบส่ง ต่อมาว่าโหด ไม่โหดหรอกแอน วันนี้ฉันคงไม่ได้เปลี่ยนชุดแน่นอน หรือแม้ที่ห้องน้ำจะมีตู้เสื้อผ้าก็ตาม แต่ว่าเสื้อก็ มันอยู่ด้านล่างอะ แต่เสื้อคือ มันอยู่ด้านล่างหมดเลย ทำอาหารดีกว่า ทำอาหารดีกว่าหรือมันจะไม่ได้อาบน้ำวันนี้ อร่อยจริงๆเลยข้าววันนี้ ชิต้องทำใจ ชิต้องทำใจ ทำใจไว้ ต้องทำใจ ติ้ง เสียงอะไรอะ ฮะ ฉันลืมเลยว่าฉันนัดกับแฟนฉันว่าจะไปเดท เฮ้ย เดี๋ยวแชทไปก่อนว่า เขาไม่ว่างอะ เพราะว่าเขาติดที่ใต้หลังคาบ้านใต้หลังคาอะ ตืด ส่งไปเลย อุ้ย เมื่อไหร่พี่เชชจะมาเนี่ย ก็ละครสั้นเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน ละครสั้นมันก็สั้นจริงเลย บ๊ายบาย